สวัสดีค่ะ ตรงปกเลยนะ วันนี้จะพามาลองนะคะ ตัวนี้ไดชาร์จ Toyota mighty x นะคะ ที่ช่างทองพันทุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวทุ่นเขาไหม้นะพันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมา test งานลองงาน ตัวนี้มีคลิปเต็มให้ดูด้วยนะคะ ไปหารับชมกันได้เลยนะจ๊ะ ให้ดูตรงนี้นะ แล้วก็ดูที่มือช่างทองด้วยนะคะ ตัวไดด้วยนะ ส่วนสายเดี๋ยวช่างทองจะอธิบายอีกทีนะคะว่าสายไหนเป็นสายไหนเนาะ นี่คือวิธีการ test งานลองงานนะคะสำหรับไดชาร์จนะคะของ mighty x นะ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตัวนี้ โอเคงานผ่าน 100%นะคะ ตัวนี้พันทุ่นใหม่นะคะ ตัวทุ่น จะมีคลิปให้ดูนะคะ บอกรอบบอกเบอร์ลวดด้วยนะคะ ใช้ลวดเบอร์อะไรแล้วก็พันกี่รอบหรือว่าวัดเป็นค่าโอห์มเนาะ
ตัวสีแดงนี้ก็จะเป็น F นะครับ เป็น F ก็คือเป็นตัวทุ่นที่เราพันนะครับ ตัวสี ส้มนี้ก็จะเป็น N นะครับ แต่ว่าอยู่ที่สายที่ของเขาเนี่ยจะเป็นเขียวกับน้ำเงินนะครับ น้ำเงินเป็น N นะ ส่วนเขียวเป็น F ดำเป็น E นะครับ E ก็คือดิน ตัวเขียวนี้ก็คือทุ่น ตัวน้ำเงินคือฟินคอยนะครับ ตัวนี้คือ B คือแบตนะครับ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ
โอเค ใครสนใจคลิปซ่อมไดลูกนี้นะคะ ตัวนี้ไดชาร์จ mighty x นะ เดี๋ยวลงคลิปต่อกันเนี่ยให้ดูเลยนะคะเนาะวิธีซ่อมวิธีรื้อนะคะรื้อทุ่นอัดทุ่นออกทำยังไง มีให้ดูทุกขั้นตอนเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เมียช่างกับช่างทองด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปเต็มของการซ่อมทุ่นไดชาร์จ Toyota mighty x ค่ะ